สานฝันปันโชค คนดวงเฮงถูกหวย3งวดติดมาแก้บน ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ พร้อมส่อง เลขเด็ด ลุ้นอีก สนับสนุนการพนัน หรือการกระทำสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันที่ 15 ธันวาคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดทั้งวันมีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปที่บริเวณหน้าวัดมฤคทายวันอำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงปู่ปาน และพระครูมงคลกิจวิบูลย์หรือหลวงปู่แปลกโสภโนเกจิชื่อดังอดีตเจ้าอาวาสวัดมฤคทายวัน ขณะที่บางส่วนก็ได้นำดอกกุหลาบสีแดงธูปเทียนและของถวายเข้ามาทำการแก้บน ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำกระบองทองคำ องค์แรกและองค์เดียวในประเทศไทยที่มีความสูง 239 เซนติเมตร นอกจากนี้ยังได้พบผู้โชคดีทราบชื่อนางสาวสุกัญญาอายุ 42 ปีครูโรงเรียนวัดมฤคทายวันที่พาลูกสาวนำดอกกุหลาบสีแดง 9 ดอกธูปเทียนหอยแครงลวก 9 กิโลกรัม ไข่ไก่ต้ม ขนมจีนน้ำยา ข้าวสาร 10 กิโลกรัม น้ำแดง 9 แพ็ค มาแก้บนองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำกระบองทองคำ หลังช่วยให้ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลข 91 จำนวน 5 ใบรับเงินจำนวน 10,000 บาท งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาก่อนกลับก็ยังไม่ลืมที่จะเสี่ยงโชคจากลูกปิงปองนำโชคได้เลข 3 5 2 ก้อนธูปมงคลได้เลข 0 4 เลขจาก CMC ได้เลข 1 2 8 1 1 เดี๋ยวตนจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในเลขดังกล่าวเชื่อว่าจะถูกโชคอีกแน่นอนเป็นครั้งที่ 4 รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ